ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะ bug หรืออะไรก็ตามเนาะที่ทำให้หน้าของ Kokomi ดู depress ขั้นสุดไปเลยนะครับ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเปิดดูในหน้า status เนี่ยหน้าของตัวน้อง Kokomi ก็ปกติเหมือนเดิมดีนะ เพราะเกิดว่า mihoyo ดูคลิปนี้อยู่ก็ช่วยแก้ bug นี้ด้วยนะครับ Kokomi ถือว่าเป็นตัวละครที่เปิดมามีกระแสค่อนข้างแรงเอามากๆเลยนะครับ แล้วก็กระแสส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างไปในทางที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม เอาจริงๆแล้วแบบไม่โกหกก็คือแบบไม่ดีเลยนะครับ แต่เรื่องนั้นเราช่างมันก่อนก็แล้วกันมาฟังที่ความประทับใจแรกของผมเกี่ยวกับตัวน้อง Kokomi กันเลยนะครับ ก็ความประทับใจแรกของผมนั่นก็คือ รูปลักษณ์ดีไซน์ของตัวน้อง Kokomi นั่นเองนะครับผมที่มันสามารถผสมผสานระหว่างคำว่าน่ารักและคำว่าสง่างามได้ลงตัวเอามากๆเลยนะครับผมถ้าเกิดผมพูดถึงตัวละครอวยอีก 2 ตัวนั่นก็คือฮูเต๋ากับอายากะนะครับผมซึ่งฮูเต๋าเนี่ยก็จะออกไปทางแนวน่ารักแล้วก็กวนบาทานะครับผมส่วนอายากะก็จะออกไปแนวสง่างามอย่างเดียวเลยนะครับผมแต่ว่า Kokomi เนี่ยก็จะผสมผสานระหว่างความน่ารักแล้วก็ความสง่างามไปในตัวเดียวกันเลยนะครับทำให้เวลาผมเอาตัวน้องเนี่ยมาเดินเล่นผมก็รู้สึกว่ามันฮิวหัวใจได้ดีมากๆเลยนะครับผม แต่ทว่ามันก็มีจุดติดอยู่จุดเดียวนะครับ เวลาผมจะซูมหน้าไปหาน้อง Kokomi ผมก็เห็นหน้าสุด depress ของตัวน้องเลยนะครับ เวลาผมเล่นเงี้ย เวลาผมมองเงี้ย มันก็ depress ตามไปด้วยเนาะ ก็อยากให้เขาแก้ในส่วนของตรงนี้เอามากๆเลยนะครับอ่ะและนี่ก็จะเป็นมุมมองของผมที่มีต่อตัว Kokomi นะครับผมมองว่าแค่เอาน้องออกมาเดินเล่นออกมาฟังเสียงผมก็ฟินแล้วไงผมไม่ได้มาคำนึงถึงว่าตัวละครนั้นจะต้องเก่งระดับไหนนะครับแต่ผมก็เข้าใจนะครับว่าเพื่อนๆที่เป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมน้องเนี่ยก็อยากได้ตัวละครที่คุ้มค่านะครับผมอันนี้ผมก็เข้าใจเนาะไม่ว่ากันนะครับ เอาละทีนี้เรามาดูความสามารถของตัวน้อง Kokomi กันดีกว่านะครับว่าจะมีความสามารถแบบไหนบ้าง มาเริ่มต้นจาก skill E ของตัวน้องกันก่อนเลยนะครับผมก็จะเป็นการ summon แมงกะพรุนออกมานะครับผมซึ่งไอตัวแมงกะพรุนเนี่ยจะสามารถทำ damage แล้วก็ heal ตัวละครที่มาอยู่ในวงของตัวแมงกะพรุนไปพร้อมกันได้นะครับผม แล้วก็อีกข้อสังเกตก็คือเวลาตัวแมงกะพรุนเนี่ยสามารถทำ damage จากอะไรก็แล้วแต่ได้นะครับผมจะมีโอกาสที่จะ drop อณูธาตุน้ำออกมาค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับคือเป็นโอกาส drop นะครับบางทีมันก็ไม่ drop ก็มีเหมือนกันนะแต่ค่อนข้างที่จะ drop บ่อยมากๆเลยนะครับ ตัวของแมงกะพรุนยังมี passive มาเสริมความสามารถให้กับตัวแมงกะพรุนอยู่นะครับนั่นก็คือ passive อันแรกนั่นเองนะครับผมโดยความสามารถก็คือ ถ้าเกิดว่าตัวน้อง Kokomi ทำการกด ulti นะครับผมเวลาคงอยู่ของแมงกะพรุนจะทำการ reset ทันทีเลยนะครับตัวอย่างก็ง่ายๆเลย ถ้าเกิดสมมติเราอัญเชิญแมงกะพรุนมา ระยะเวลาอยู่ 12 วิ แต่สมมติเราเหลือประมาณ 2 วิ ถ้าเกิดเรากด ulti ของน้อง Kokomi ปุ๊บ จาก 2 วิก็กลับรีไปเป็น 12 วิเหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ดีๆ เราสามารถทำให้แมงกะพรุนอยู่ได้ประมาณ 36 วิเลยนะครับ ซึ่งถือว่านานเอามากๆเหมือนกันเลยนะครับผม ต่อมาที่ skill ultimate ของตัวน้อง Kokomi นะครับ ผมก็สรุปได้เลยว่ามันเป็น key มันเป็นหัวใจหลักของตัวน้อง Kokomi เลยนะครับ เวลาเราจะทำ damage เวลาเราจะ heal คนทั้งทีมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันขึ้นอยู่กับ ulti เลยนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราจะเล่น Kokomi เป็นหลัก ผมแนะนำว่าให้ Kokomi สามารถฟื้นฟู ulti ได้ง่ายๆครับ จะเอาตัวละครธาตุน้ำมาเพิ่ม หรือว่าจะใส่นาฬิกาฟื้นฟูอะไรก็แล้วแต่เลยครับทำให้ Kokomi ใช้ ulti ได้บ่อยๆ ก็พอแล้วนะครับผม โดย ulti เนี่ยเมื่อเรากดใช้ปุ๊บ Kokomi จะเพิ่มความเสียหายจากการโจมตีปกติ การชาร์จโจมตีโดยเอาค่า HP มาคิดด้วยนะครับ รวมถึงแมงกะพรุนด้วยนะ แล้วก็เวลาเราโจมตีปกติเนี่ยก็จะสามารถ heal ตัวละครทั้งทีมได้เลยนะครับ ผมก็จะคล้ายๆกับตัวละครชิชีกับบาบาร่าที่กด skill E แล้วออกมาตีเนี่ยมันก็จะ heal ทั้งทีมเหมือนกันนั่นเองนะครับผม เช่นเดียวกับตัวแมงกะพรุนนะครับ น้อง Kokomi ก็มี passive มาเสริมความสามารถให้กับตัว ulti เหมือนกันนะครับผม โดยความสามารถของมันก็คือ จะโจมตีแรงขึ้นตาม HP ของน้อง Kokomi นะครับฟังเหมือนดูดี แต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่นะครับ นั่นก็คือจะไม่แรงไปกว่า 15%ของโบนัสรักษาของตัวน้อง Kokomi นั่นเองนะครับผม ก็ถ้าเกิดสรุปง่ายๆก็คือยิ่งโบนัสรักษาสูงเท่าไหร่น้องก็ยิ่งตีแรงขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ สรุปจากความสามารถโดยรวมนะครับ ผมก็บอกได้เลยว่าตัวของ Kokomi เนี่ยจะเป็นตัวละครประเภท healer ที่สามารถทำ damage ได้นั่นเองนะครับผมจะไม่พูดว่าเป็น support นะเพราะว่าตัวของ Kokomi แทบจะไม่ได้ support อะไรเลยนะครับ จะเน้นการ heal แล้วก็การทำ damage อย่างเดียวเลยนะครับผม และนี่ก็อาจจะเป็นปัญหาหลักๆของตัวน้อง Kokomi เลยที่กระแสค่อนข้างแรงมากนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการ heal ของน้อง Kokomi ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับชิชีกับบาบาร่านะครับ เวลาเรากด skill E เนี่ยชิชีกับบาบาร่าก็สามารถ heal ได้ทั้งทีมแล้วนะครับผมแต่ถ้าว่าตัวของ Kokomi ไม่สามารถ heal ได้ทั้งทีมครับเวลากด skill E เราต้องเอาตัวละครที่อยากจะ heal เนี่ยมาอยู่ในวงของแมงกะพรุนนะครับผมถ้าเกิดว่าจะ heal ทั้งทีมเราต้องกด skill ulti นะครับผมซึ่งชิชีกับบาบาร่าเวลากด skill ulti มันก็ heal ทั้งทีมเหมือนกันนะครับเพราะงั้นจุดเด่นด้านการ heal ก็อาจจะแพ้ 2 ตัวนี้อยู่นิดหน่อยนะครับผมแต่ถามว่าในเรื่องของการทำ damage นะครับบอกเลยว่ามันค่อนข้างน้อยเอามากๆเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้ปั่น Kokomi มาแบบสุดทางจัดๆเลยนะครับผมคือจะทำ damage ได้น้อยเอามากๆ ผมเห็นแล้วประมาณ ulti ตีทีละประมาณ 8,000 เองนะครับผมถ้าเกิดเราปั่นสุดขึ้นมาหน่อยอาจจะได้ประมาณสัก 12,000 ถึง 15,000 นะครับซึ่งมันก็ยังดูน้อยเหมือนกันนั่นแหละ และก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ ulti ของตัวน้อง Kokomi เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มี ulti น้องก็แทบจะทำอะไรไม่ค่อยได้เลย แต่ว่า ulti ของตัวน้อง Kokomi ก็ใช้พลังงานค่อนข้างสูงนะครับอยู่ที่ 70 หน่วยเนี่ยซึ่งมันก็ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกันแมงกะพรุนกว่าจะ drop อนุธาตุก็ค่อนข้างน้อยนะครับผมถ้าเกิดว่าไม่เล่นสายฟื้นฟู หรือว่าไม่มีตัวละครมาช่วยเป็นแบตเตอรี่ให้ ก็อาจจะฟื้นฟูค่อนข้างยากเอามากๆเลยครับไม่งั้นเราอาจจะต้องไปเสียเงินเปิด C4 แล้วก็เอาอาวุธประจำตัวเนี่ยมาเล่นคู่กันครับถึงจะช่วยฟื้นฟูได้ดีระดับหนึ่ง ทีนี้เรามาดูที่ Artifact ของตัวน้อง Kokomi กันบ้างนะครับผมสำหรับ Artifact ผมมองว่า Kokomi ทำ off หลักได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าว่า off รองเนี่ยถ้าเกิดจะเอาให้ดีมันก็อาจจะต้องเจาะจงนิดนึงนะครับผมเพราะว่า cri rate แล้วก็ cri damage เนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วเราก็ต้องหาอย่างอื่นมาทดแทนเอานะครับผม ก็เริ่มจากเซตกันก่อนเลยนะครับสำหรับ Kokomi ผมมองว่า Kokomi สามารถเล่นได้ทั้งหมด 3 เซตเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น 4 Heart of Depth นะครับผม 4 Maiden Beloved หรือว่าจะเป็น 4 Tenacity ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเอาทั้ง 3 เซตเนี่ยมาผสมยังไงก็แล้วแต่ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะงั้นการใส่เซตก็ค่อนข้างมีอิสระนิดนึงนะครับผม ส่วนการหา off หลักอย่างที่ผมบอกไปนะครับคือ Kokomi สามารถใส่ off หลักได้ค่อนข้างที่จะหลากหลายเหมือนกันนะครับจะไปใส่ฟื้นฟูก็ได้ใส่ HP ก็ได้โบนัสความเสียหายน้ำก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นโบนัสการรักษาก็ได้เหมือนกันเนาะก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าอยากจะเอาน้อง Kokomi เนี่ยมาเล่นในส่วนของบทบาทไหนเด่นที่สุดถ้าเกิดจะเอาเป็น damage ก็เอาเป็น HP แล้วก็โบนัสความเสียหายน้ำนะครับผมถ้าเกิดว่าจะเอาเป็น heal บ่อยๆก็เอาเป็นโบนัสการรักษาแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานอะไรพวกนี้ไปก็ได้หมดเลยนะครับผม แต่ถ้าว่าในการหา off เราเนี่ยอาจจะวุ่นวายนิดหน่อยเพราะว่าเราต้องตัดพวกความแรงคีกับอัตราคีออกไปเลยนะครับผมพลังป้องกันก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันชำนาญท่านี่อาจจะได้ใช้นิดนึงนะครับผมแต่ผมมองว่ามันไม่สำคัญเท่าไหร่เราจะเน้นที่พลังชีวิตเปอร์เซ็นต์พลังชีวิตปกติ การฟื้นฟูพลังงานพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็พลังโจมตีแบบปกตินะครับผมที่เป็น5 off รองอันนี้ค่อนข้างดีเอามากๆเลยเนาะแต่ถ้าว่าเวลาเราบวก artifact จริงๆอ่ะมันก็เหมือนโดนพระเจ้าเล่นตลกอะไรสักอย่างนะครับผมก็จะไปลงพวกความแรงคีอัตราคีกันหมดเลยครับเห็นแล้วก็ปวดใจเลยเนาะคือแบบเห็นแล้วมันอยากทำอย่างนี้เลยนะครับ สำหรับการจัดทีมให้กับตัวน้อง Kokomi นะครับก็ผมก็ต้องขอบอกก่อนว่าตัวน้องเป็นตัวละครประเภท heal เราสามารถเอาตัวน้องเนี่ยไปอยู่ในทีมไหนก็ได้ที่ต้องการตัวละครประเภท heal นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราจะเอาตัวน้อง Kokomi เนี่ยเป็นตัว carry หรือว่าเป็นตัว main หลักเลยก็ยังมีตัวละครตัวอื่นเนี่ยสามารถมา support ตัวน้องได้ดีอยู่นะครับก็ค่อนข้างดีกว่าตัวของโชกุนเอามากๆด้วยที่มีแค่ยูล่านะครับที่ต้อง support กันไปกันมาเพื่อทำ damage ได้สูงสุดนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าว่ากับตัวน้องเนี่ยเรายังมีตัวละคร4ดาวค่อนข้างเยอะที่จะสามารถมา support ตัวน้องได้อยู่นะครับซึ่งตัวละคร4ดาวผมก็ขอแนะนำเป็นตัวละครธาตุสายฟ้านั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวละครอย่างเป้ยโตตัวละครอย่างฟิชหรือว่าซาร่าก็ยังได้อยู่นะครับผมเวลาเราเอามาทำ combo ชาร์จไฟฟ้าแล้วเวลา monster มันโดนไฟฟ้าชิ่งกันไปชิ่งกันมาเนี่ยมันดูสะใจแบบแปลกๆเลยนะครับดูแล้วแบบมันสะใจแล้วมันดูมีความสุขมากๆเลยนะครับผมก็แนะนำเป็นทีมนี้เลยก็แล้วกันเนาะ ต่อมามาพูดที่กลุ่มดาวของตัวน้อง Kokomi กันบ้างนะครับผมก็ต้องสรุปได้เลยว่าถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถเปิด C6 ตัวน้อง Kokomi ได้ตัว C6 เนี่ยจะเหมือนเป็นตัวละตัวกับตัวละคร C0 เลยนะครับผมทั้งความแรงในการโจมตีความแรงในการฮิวความเร็วในการโจมตีเนี่ยมันแตกต่างระหว่างฟ้ากับเหวเลยนะครับผมโอเคเข้าเรื่องก็โดยส่วนใหญ่แล้ว 4 ใน 6 กลุ่มดาวนะครับผมจะเน้นไปที่การเพิ่มความสามารถให้กับตัว ulti ให้สามารถยิงแรงขึ้นมีฮิตพิเศษแล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมี 1 กลุ่มดาวที่จะทำให้ตัวน้องเนี่ยฮิวแรงขึ้นนะครับผมแต่ว่ามันก็ใช้งานไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเพราะว่าตัวละครที่ฮิวแรงขึ้นจะต้องมีเลือดต่ำกว่า 50% นะครับผมแต่ส่วนใหญ่ Kokomi อยู่ในทีมเนี่ยตัวละครในทีมมันก็เลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่หรอกมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 70-80 ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกกลุ่มดาวหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มดาวที่เพิ่มเลเวลของตัวแมงกะพรุนนั่นเองนะครับผม ก็สรุปจากกลุ่มดาวทั้งหมดนะครับก็คือเน้นการทำ damage อย่างเดียวเลยนะครับผมไม่มีคำว่า heal เลยมีแหละแต่มันก็แทบไม่ได้ใช้อยู่แล้วก็ถือว่าตัว Kokomi เนี่ยถ้าเกิดเรามี C6 เนี่ยเกมเขาจะชักชวนให้ตัว Kokomi เนี่ยไปลองเล่นในส่วนของ DPS จ๋าเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีงบถึง C6 ก็ลองไปปั่นเป็น DPS ดูก็แล้วกันผมก็ปั่นนั่นแหละตีแรงขึ้นมาระดับนึงก็โอเคนะ มาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับผมเราก็มาสรุปกันว่า Kokomi เนี่ยสุดท้ายก็เป็นตัวละครที่ พูดได้เต็มปากเลยว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้อวยไม่ได้จำเป็นต้องใช้ตัวละครฮิวอะไรนักหนาก็ไม่แนะนำให้เปิดเท่าไหร่นะครับผมเราเก็บเพชรเนี่ยไปเปิดตัวละครที่มันดีกว่านี้ยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอวยน้อง Kokomi หรือว่าต้องการตัวละครฮิวที่สามารถทำ damage ได้ดีกว่าฉีฉีหรือบาบาร่านะก็ Kokomi ก็อาจจะเป็นคำตอบนะครับผมแต่ผมก็มองว่าถ้าเกิดจะเอาฮิวที่มี damage ก็ไปเล่นจีนก็ได้นะครับแต่สำหรับผมนะครับที่เป็นผู้เล่นสายดูรูปลักษณ์ตัวละครมากกว่าจะสนความเก่งหรือว่า gameplay นะครับผมก็บอกเลยว่าผมถูกใจตัวน้อง Kokomi เอามากๆเลยนะครับเพราะว่าความสง่างามและความน่ารักเนี่ยมันลงตัวพอดีเลยเวลาผมเอาตัวน้องเนี่ยออกมาเดินเล่นผมก็รู้สึกว่ามันฮิวหัวใจไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ผมก็มาแบบใจแตกเพราะว่าเจอหน้า depress ของตัวน้องนี่แหละก็แก้ด้วยนะครับที่ย้ำเป็นครั้งที่เท่าไหร่เนี่ย เอาละสุดท้ายนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวน้อง Kokomi ก็สามารถมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับแต่ก็อย่าพยายามก่อดราม่านะครับถ้าเกิดเจอดราม่าเมื่อไหร่ผมลบทันทีเลยนะโอเคแล้วมาเจอใหม่ในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบาย